มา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  มาลีโอลีโอกับแม่ขาวจะไปไหนกันลูกฮะ ลีโอ ลีโอมาน้อย ลูกของแม่ขาวเนาะนี่หลังอานด้วย ตัวผู้ด้วยนะครับ แม่ขาวให้กำเนิดมา มีลูกห้าตัวนะคะแล้วก็ มีคนขอไปเลี้ยงแล้วสี่ตัวเหลือเจ้าลีโอตัวเดียว มันน่ารักมากเลยนะคะ ฉลาดหางดอกด้วย หลังอานหางดอกด้วยตูดตั้นจะดูเดินตูดตูดบิดไปเลย ตูดบิดไปเลย ไปลีโอ ลีโอมานี่ลูกไปนะ นะ เร็ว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  มานี่ไงลูก ลีโอลีโอลีโอ หวงหวงแม่แม่หวง แม่ขาวหวงเหรอลูก ขาวหวงลีโอบะ ไม่ทำอะไรหรอก แค่เล่นด้วยเท่านั้นอ่ามุดมุดทำอะไรนั่นใครนะช่างตั้งชื่อ ชอบกินเบียร์ลีโอหรือเปล่าเนี่ยตั้งชื่อลีโอนี่ ไป ไปนั่นไปนั่น ไปหาพี่แต้มไปลูกไปหาแต้มไหม หาแต้มไหมลูก ไม่ไปหรอก <laughs> ไอ้เจ้าลีโอ ลีโอน่ารักน่ารัก เอ้ยไอ้นั่น กระโดดข้ามตัวแม่เลย มันได้กี่เดือนแล้วอะตัวเนี้ย
สี่เดือน
เดือนกว่าเนี่ยเนาะ เดือนนึง น้องใหม่
พูดแล้วไปขุดหลุมบ่
จ้ะไปขุดอีกแล้ว
แดดขนาด
อืม กินข้าวอิ่มแล้วไปขุดหลุมต่อแล้วลุงอ่ะ
แดดร้อน
อืม มันห่วงลูกมันไหม
มันก็หัว
อืมแต่ก็ต้องดูอาการมันใช่ไหมเออสังเกตเอาเองว่า ถ้าไปไม่พอใจแล้วมันเล่นงานเอาใช่ปะแม่มันอะ งับงับหางแม่ ไหน อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยสู้กล้องด้วยสู้กล้อง งับเลยงับหางแม่ งับหางแม่ นี่แน่นี่แน่ น่ารักน่ารัก น่ารัก อ่า ไปหาพี่หมวย หาพี่หมวย กินข้าวเก่งไหม
นั่ง นั่ง นั่งนั่งนั่งแล้วนั่งลง
นั่ง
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 นั่งเอ้ย
อ่ะขอมือ
นั่ง
มือ
เอ้ยฉลาดเว้ยขอขอมือขอมือ
ขอมือเอามือมา เอามือมาก่อน
อ้า เก่งมาก
อ่ะขอมือ
น่ารักมากอ่ะขอมืออีกอ่ะอ่ะทำไมขอมืออีกไหนไอ้
ขอมือกัน มา เอามือนี่มือนี่
อ้า โอ้ยฉลาดน่าดูเลยไอ้แต้มยังไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ไม่เคยสอนเลย
แม่มัน
แต่ว่าพ่อมันไม่ใช่ตัวนี้ใช่ไหมไม่ใช่บิ๊กซีใช่ไหม
พอตัวอื่น
อืม มาอยู่นี่แต่ว่าไม่ไม่ยอมเป็นเมียบิ๊กซีใช่ไหมเนี่ยไอ้ขาวนี่ น่ารักอ่ะ หน้าเด่นด้วย <laughs> ชอบข้ามเหมือนไอ้แต้มเลย
เตรียมไปก็พอ
อ่าวิ่งตามตูดไป ลีโอลีโออันน่าจะเล่นกับพี่หมวยอันรักกันรักกัน ลีโอรักกันรักกัน มาอีกทีก็คงเป็นหนุ่มไปแล้ว อืม ไอ้ขาวนี่กัดปูใช่ไหม
ตกใจมันไม่ยอมเห็ดแบบนี้
มัน มันนึกว่าจะมาทำอะไรลูกมันใช่ไหม ลีโอมานี่ มาแล้วแล้วแล้วโอ้ยฉลาดฉลาดฉลาด
นั่งลง
รู้ไปหมดเลยอ่ะนั่งลงลูกนั่งลงหนูนั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงนั่งลงโอ้ย
นั่งลงนั่งลง
เอ้ยเอาแต่เอามือมือแตะละยังไม่ได้คอนขอมือเลยมือแตะละเอ้ย เดี๋ยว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  แอบไปเอาอาหาร มาให้ดีกว่าของไอ้แต้ม เอาลีโอ ลีโอกิน
ลีโอลีโอ
กินนมกินนม
ลีโอ ลีโอ
ลีโอมานี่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  ลีโอลีโอ
ลีโอลีโอแล้ว
ยังไม่รู้เรื่อง
แม่
เล่นเล่นกับแม่อยู่
แม่บ่ยอมมา
เล่นกับแม่
ลีโอเอาวะนี่
รู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่องเลย
ลีโอลีโอ มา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 
เออไปดูดิดูดิดูดิอะไรอะไร กินนมกินนม
เอา
กินนมให้แม่กินด้วยให้แม่กินด้วยไม่เป็นไรให้แม่กินด้วยเออใส่อย่างนั้นก็ได้
นั่งก่อนนั่งก่อน
อันไหน <laughs> นั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนลูก นั่งก่อน ตายตาย
นั่งนั่งนั่ง
ลุกลี้ลุกลนแล้วค่ะนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ
อืม นั่งก่อนนั่งลงก่อน
อ่าอ่าฟังฟังฟังอามวยก่อน <laughs> ปัดโหลอยู่โน่นอยู่โน่นอยู่โน่น
หาอย่างเดียว เอา นั่งลง
อ่าอ่าแล้ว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  เดี๋ยวให้รางวัล
อืม
อามวยให้รางวัล
หาอย่างเดียว
หาตะกี้ได้กินไปอันหนึ่งแล้วเหรอ
เออ
เฮ้ยติดใจเว้ยเอ๊ะมันอยู่ไหนนะใช่ไหม
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนี่อยู่ที่มืออาหมวยโน่นเออนั่งดีๆก่อนลูก
มานั่งนี่ก่อน นั่งลง
นั่งดีๆนั่งดีๆลูกนั่งยัง
นั่งลง กำลังหา
ยังไม่ยอม <laughs> ยังไม่ยอมนั่ง
จิ
นนนนนน
อันนี้
นนนนเอ้ย โอ้โหงับงับเลยงับงับเลย
นั่งลง นั่งลงหน่อยนั่ง
เห็นไอ้ตัวนี้แล้วคิดถึงไอ้ไอ้ถุงทองแต่ถุงทองมันจะ อ้วนกว่านี้ขนยาวกว่านี้อันนั่นนะ
อืม อ่ะเอามือมาก่อน เอามือมา
ขอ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 ก่อนเออ
อ่ะ
อ่าให้แม่ด้วยให้แม่ด้วย ให้แม่ขาวด้วย บิ๊กซีก็ไม่ยักกลับไปแย่งกับเขาเนาะ เวลา
นี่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 
<laughs> นี่
ไม่เห็น
<laughs> มองปากแม่นู่นนะ
อืม
แม่ก็แย่งก่อนเลย
อืม นั่งดีดี
อืมอืม กินแล้วขนจะสวยอันเนี้ยพวกนี้ขนจะสวยมันจะบำรุงขน
ขาว ขาวดีดี อืมนี่ครับ
หั่นเม็ด
นี่
อ้าวนั่นอะไรเลยหาอะไรเลยนะ
ฮะ
หาอะไร <laughs>
กินยัง โอ้มันเหียมันติดดินมันติดดิน
จริงเหรอ กลิ่นมันติดหรือเปล่า
บ่นี่มันมันหล่นลงดินแล้วเพิ่นบ่อยากกินขี้ดินนั่นก็เลยเคลียร์เคลียร์ดินออกก่อน
อ้าวเหรอ กินแล้วกินแล้ว <laughs> เออเอาให้บิ๊กซีหน่อยแล้วให้บิ๊กซีนิดนึง
บอกกินแล้ว
บิ๊กซีอ้าวบิ๊กซีอ้าว
อ่ะ
อย่าแย่งกันนะ
กินเป็นบ่อ้าว
อ่านี่เกรงใจไม่กล้าให้ไม่กล้ากิน
อ่ะ
บิ๊กซีเกรงใจบิ๊กซีมันน่าจะไม่กินนะดมเฉยๆเฮ้ยไอตัวเล็กชอบเนี่ยดูดิดูดิ
บ่กิน นั่นหาหา
หาเลยกลิ่นนี้กลิ่นนี้มันต้องกินมันต้องกิน
อืม นั่งลงนั่งลง
นั่งลงก่อนลูก นั่งลงก่อน ลีโอนั่งลงก่อน ไม่นั่งเลยดมหาอะไรไม่รู้
อ่ะนั่งนั่ง
<laughs>
นั่งก่อนอ่ะ
นั่งนั่งนั่งเออเก่งมาก จะเอามือ
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
อืมกรอบกรอบเลยอะ
สิ
บิ๊กซีบิ๊กซีกินไหม
อืม
บิ๊กซีไม่กินนะอ้าวโอ้แตงโมแตงโมไป
แตงโม อ่ะ
แตงโมไปกินไหม
เอาแตงโมมา
แตงโมไปหาอาหมวยเร็ว
พี่กินแล้ว
หาแม่หมวย
เอาแตงโม เอาไม่ทัน
ไม่ทันอ่าบิ๊กซีกินแล้วบอก
แต้มนั่งแต้ม
มันมันไม่แย่งกันใช่ปะ
แต้มนั่งก่อน อ่ะแตงโม
มันไม่แย่งกันก็ดีแล้วนะ มีแต่ตัวเล็กแหละจะไปแย่ง
นั่ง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  กินมาเนี่ยกินมาเนี่ยกินมา
<laughs>
นั่งก่อน
นั่งนั่งไม่ไหวแล้วมัน
นั่งก่อนเออ
มัน <laughs> อดใจไม่ไหวแล้ว
เอา
โอ้ย อดใจไม่ไหวแล้ว
โอ้โอ้เอาตีนทุบไป้ด้วย
โอ ยตะครุบไปเลย มันไม่กินขี้ดินใช่ไหม <laughs> กินอยู่อ่ะ
แตงโม
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน อ่ะแตงโมกินไหม
เอา
อืม
ใบไม้
หมดยัง
อืม
อืม
เอา
มันกำลังน่ารักเนาะหมาประมาณเนี้ย
อืม
กำลังน่ารักถ้าโตอีกหน่อยก็ ไม่น่ารักแล้ว
ไปแย่งแม่ละ
อืม
โอ้เขากินแล้วยังจะไปแย่งอยู่ในปากอีก
<laughs>
อืม
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว
อ่ะอ่ะ
เอาเอา <laughs> จะไปงับในมือเขาทำไมเลยนะเขาปล่อยให้แล้ว
ว้าวลูกกินแล้ว
แบ่งกันแบ่งกัน ไอ้ขาวก็ชอบเลยนั่น แม่มันก็ชอบเลยนะ บิ๊กซีไม่ไม่ใช่ย่อยนะตอนไอ้แต้มไม่อยู่นะแต้มไปกับพ่อมันนะ ไปแอบกินข้าวไอ้แต้มในครัวนะ <laughs> หมดเลยอ่ะไอ้แต้มกลับมามันคงงงเอ๊ะ
อืม
ทำไมข้าวมันหมด <laughs> อืมมันเหลืออยู่มันกินไม่หมดไง
ตอนแรกมันเหลือเด้
มีทั้งอาหารเม็ดมีทั้งข้าวที่พ่อเป็นคุกให้ไง ไอ้แต้มกลับมางงเลยไม่เหลือเลยยังไงวะ <laughs> อ่า สำเร็จเสร็จไปด้วยดี <laughs> อาหารเม็ดมื้อแรกของลีโอ ได้ <laughs> ได้ อ่ารู้จักลีโอกันแล้วเนาะ ลีโอสวัสดี bye bye กันลูก ลีโอครับ bye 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 ไม่รู้เรื่อง ได้ สวัสดีครับอ่ารู้จักกันแล้ว